สวัสดีท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้ ยี่สิบหก มิยอหกหก กรม DK บางบอนก็เอานกไปซ้อม ปราณบุรี ทีแรกผมบอกว่าจะไปประจวบแต่ปรากฏว่า บรรยากาศปล่อยลม ลมตะวันตก ค่อนข้างจะแรงหน่อยก็เลย ร่นมาเหลือปราณบุรีนะครับ ก็โอเคเป็นการ save นก ผมก็มืออาชีพอยู่แล้วซ้อมนกเนี่ยนะครับเขาคิดเป็น คิดเป็นแล้วก็ เขาวางแผนให้ให้นก ระวังให้พวกมันนะครับไม่ให้พลาด ประจวบปราณบุรีมันก็ ใกล้เคียงกันนั่นแหละนะครับ ไม่จำเป็นก็อย่าไปฝืนต้องแล้วครับ ตอนนี้ก็รอนกมา เมื่อกี้ก่อน สักครู่นี้ก็ไอ้เจ้าโก้ เล่นไว้ห้าห้าร้อยพันเต็มแม็ก ตลอดสายค่าตั๋วหมื่นแปด เมื่อวาน วันแข่งไม่มา ครับ วันนี้ก็บินย้อนมาจากนู่นเลยตะวันออกเลย นะครับเมื่อเช้ากำลังลากข้าวเปลือกอยู่เห็นพอดี ก็ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาคือบินเลย ครับ โดนเขาอุ้มไป น่าจะอุ้มไปแถวปากน้ำอ่ะเลยไปปากน้ำอะไรพวกนั้นแหละนะครับเยอะเลย ก็มีสมาคมอื่นเนี่ยเขาปล่อยซ้อนซ้อนซีพี สมาคมอื่นเขามีนกปากน้ำเยอะนะครับก็เลย ก็มีโอกาสโดนลากไปได้ นะครับ เมื่อวานก็มีเสียหายกันหลายกรง ครับ ครับปิดท้ายด้วยขอแสดงความยินดีกับน้องโขงนะครับ ที่กินห่วงโซนตัวแรกของสมาคม ซี พี กินแบบฝีมือติดที่สิบสองนะครับ คงจะมีคนอิจฉาตาร้อนหลายคนนะครับ คนดียังไงพระก็คุ้มครองแหละนะครับ ไอ้คนที่ <coughs> คิดร้ายกับคนอื่นเขามันก็ไม่ได้เกิดหรอกไม่มีทางนะครับ ก็ยินดีกับน้องโขงนะครับ เดี๋ยวพาพี่นันไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวสักชามแล้วกัน โอเคนะครับ อ่าสมาชิกที่จะเข้ากลุ่มลืมพูด ก็เชิญนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะให้ คิว อาร์ Code ไว้นะครับ ตอนนี้เข้ามาในกลุ่มเนี่ยก็จะมีเรื่องสนุกสนุกหลายเรื่องนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์วิจารณ์ต่างๆ ก็เข้ามาเข้ามาเลยนะครับช่วงนี้เข้ามา ไม่ชอบก็ ออกไปได้ถ้าชอบก็อยู่ต่อเข้ามานะครับ กลุ่มนี้ ไม่มีปัญหาแต่มีระเบียบ นิดหน่อยนะครับในการโพสต์ในการเขียน เข้ามาแล้วจะรู้ว่าธรรมเนียมปฏิบัติเขาเป็นยังไงนะครับ ครับ แอดมินเป็นคนตรงไปตรงมานะครับไม่ไม่มีอะไร ครับดำเป็นดำแดงเป็นแดงขาวเป็นขาวนะครับ อย่าฝืนกฎก็อยู่กันได้แล้วนะครับเตือนกันถ้าเชื่อก็โอเค ไม่มีอะไรแต่ถ้าเตือนแล้วจะ ลองของก็ ก็ได้นะครับลองของก็ได้ โอเคครับ แล้วแม่สาวสวย นางโก้ วันแข่งไม่มามาตอนเช้าวันจันทร์ แปดโมงสามสิบเจ็ด วันแข่งมางี้ก็ถ้วยเลย เอ้ย มีสีอยู่ตัวเดียวก็ทำเสียวไปเสียวมา โอเค วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบหก ยี่สิบหกมิยอวันจันทร์ กลับมาได้ก็พอใจละ มาแล้วครับ ปราณบุรี เก้าโมงแปดนาที มาเงียบๆเจ้าห้าสองนะครับ ลูกเจ้าเดี้ยง ลงเร็ว ลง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  ลงลงลงอ้าวบินต่อไม่เป็นไร พลังเหลือเยอะ ลงเร็ว เร็ว เก้าโมงแปด ตัวเนี้ยคู่แข่งเจ้าแปดศูนย์ที่อยู่กองโขงนั่นแหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ อยู่ส่งเสริมซ่อมให้หมอลาน สองตามมาติดติด เจ้าจิ้งโกง เจ้าจิ้งโกงลูกที่สองลูกที่โรคที่เก้าเชียงเอ้า เป็นโรคอะไรวะจับไม้เป็นบิน พลังยังเหลือ อ๋อรอเพื่อนรอเพื่อนเพื่อนมาอีกตัวหนึ่ง เพื่อนมาอีกตัวหนึ่งเจ้าห้าหนึ่ง อ่ามาสามแล้วขาดอีกหนึ่ง มาไล่ๆกัน ห่างกันประมาณหนึ่งนาที นี่ตัวแรกลูกเจ้าเดี้ยงนะครับ อ่า ตัวที่สอง ไอ้จิ้งโกง นะครับจิ้งโกง ลูกที่เก้าเชียงราย อ่าแล้วตัวที่สาม อ่าเป็นลูกจอมเกเร คู่ไข่เจ้าโก้ นะครับ ขาดอีกตัวหนึ่ง ขาดอีกตัวหนึ่ง จิ้งโก่งนี่มาเฉยๆอาการเฉยๆ นกอย่างเงี้ยบ่งบอกถึงระยะไกล นะครับ เจ้าจิ้งโก่ง เทียงหลังสวนมาแล้ววงสามพัน อ่าตัวที่สามมาแล้วไปส่งพี่โขงมาเรียบร้อยแล้ว ครบแล้ว เห็นชัดๆหลักฐานคาตา มาจากไอ้โรงพยาบาลไอ้โรงเรียนอนุบาลเลือดล่า นะครับกาญจนา เห็นชัดๆย้อน โอเคสี่ตัวนี้โอเค จิ้งโก่งกลับมาสภาพดีมาก คึกตลอด รูปไม่หล่อแต่เล้าใจ ถ้าไม่มีอุปสรรคอะไร ถึงแหลมพรหมเทพนี่น่าจะพอมีอันดับกับเขาบ้างนะ มันประเภทเครื่องดีเซล ไม่มี speed แต่มีความอึด นะครับ นก DK0BANG0BON สายเลือดจะเป็นอย่างนั้น คึกคึก